สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็นำเสื้อสวยๆมีหลายแบบหลายสีหลายไซส์เลยนะคะ ไซส์ตามภาพค่ะ เป็นเสื้อลูกไม้พรีเมียมเป็นลูกไม้ใยบวบนะคะ วันนี้ก็จะรวมๆหลายแบบเอามาให้ เอฟ ซี นั้นได้ชมนะคะ สวยงามมากๆสำหรับคลิปนี้ราคาเดียวกันนะคะ ไม่สะดวกที่จะเก็บปลายทางนะคะ วันนี้ก็ทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านอ่าซึ่งชอบลูกไม้ผ้าไหมนะคะ เก๋ไก๋มากๆ แล้วก็เป็นงานมาใหม่ด้วยนะคะ สีก็สวยด้วย เป็นงานที่ถ่ายจากงานจริงนะคะ สวยตรงปกแน่นอนค่ะ ไซส์นั้นก็ให้ดูตามภาพนะคะ เป็นไซส์ที่ได้มาตรฐานนะคะ เช็คไซส์รายละเอียดให้ดีก่อนนะคะ เป็นเสื้อลูกไม้ซิปด้านหลังนะคะ ตัวละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะคะ พร้อมส่งนะคะ ชอบชิ้นไหนก็สามารถ add ไลน์ ไอ ดี ไลน์สายก็จะมีไว้ในคลิปนะคะ เพื่อที่จะสะดวกได้พูดคุยกันนะคะ ส่งภาพมาให้สายดูแล้วก็จะได้สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าสายนั้นก็ส่งให้ลูกค้าหลายคน รับรองเป็นคนที่จริงจังและก็จริงใจกับการขายผ้าไหมแล้วก็เสื้อด้วยนะคะ ก็มีลูกค้าหลายคนนะคะ เป็นลูกค้าประจำนะคะสำหรับคลิปนี้จำนวนสินค้านั้นเยอะมาก มีหลายสีหลายไซส์ เช็ครายละเอียดก่อนที่จะสั่งซื้อนะคะ สวยงามมากๆวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เคยใช้บริการนะคะทรายก็จะ แจ้งเวลาลูกค้าสั่งซื้อนะคะ เวลาส่งสายก็จะรีวิวให้ค่ะ ขอบคุณสำหรับลูกค้าที่ใช้บริการ ก็ยังคงมีผ้าไหมนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี บางท่านบอกว่าซื้อผ้าไหมไปแล้ว ไม่มีเสื้อใส่ก็สามารถมาดูในคลิปนี้นะคะ เป็นเสื้อลูกไม้ใส่ได้ทุกโอกาสแล้วก็สวยด้วยราคา ก็ไม่แพงจนเกินไปนะคะ ใส่แล้วก็ไม่คันด้วยค่ะ รายละเอียดในคลิปนะคะ แล้วก็มีเบอร์โทร มี ไอ ดี ไลน์ แล้วก็มีไซส์รายละเอียดให้ เอฟ ซี นั้นได้เลือกซื้อเลือกชมนะคะ คลิปนี้ก็จะมีหลายไซส์หลายสีเยอะมากค่ะ พิเศษเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี นะคะ วันนี้ก็นำให้ เอฟ ซี นั้นได้ชมเสื้อที่สวยเป็นลูกไม้ รับรองไม่คันแน่นอนค่ะ ขอบพระคุณมากๆ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพราะว่าสายก็จะมีทั้งผ้าไหมแล้วก็เสื้อลูกไม้ให้ เอฟ ซี นั้นได้เลือกซื้อเลือกชมนะคะ และที่สำคัญนั้นสายเป็นคนจังหวัดสุรินทร์รับรองไม่มีการหลอกลวงแน่นอนค่ะ ทำ YouTube มานานแล้วนะคะ ยินดีรับใช้ ลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ เผื่อว่าใครสนใจไม่ว่าของชำร่วย งานแต่งงานขึ้นบ้านก็จะมีกระเป๋าเล็กๆ หรืออันอื่นอีกไม่มายมากมายสำหรับผ้าไหมจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้ก็นำเสื้อลูกไม้จะได้ใส่คู่กันกับผ้าไหมรับรองสวยแน่นอนค่ะสำหรับผ้าถุงนั้นก็สามารถขายได้เช่นกันนะคะ ทางร้านก็จะเอาเข้า สำหรับเอวแล้วก็สะโพกความยาวสามารถเลือกได้เป็นชุดได้เช่นกันนะคะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ